ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรต้นพงค่ะ ชื่อเล่นชื่ออัง อายุ สามสิบ ปีค่ะ ตอนนี้ ไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ เรียนจบ ที่โรงเรียนวัดหนองหมูใต้ค่ะ พอจบมสามก็มีแฟนค่ะ มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนค่ะ
อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ถึงมีลูกคะ
โอ้
ก็พอคบกันก็
ท้องเลย
ใช่
อ๋อเพราะว่าวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังบอกว่า
อายุสิบห้า
ร่างกาย
ตอนนี้ลูกก็สิบสี่สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
สิบสี่
ขึ้นมสามปีนี้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้เลย
เออถือว่ามีลูกเร็วนะสิบห้า
คืออยู่ด้วยกันปุ๊บท้องปั๊บ
ค่ะ
ลูกคนแรกเป็นลูกชาย
ลูกชายค่ะ
ลูก โตเท่าไหร่ถึงเริ่มแบบเอ๊ะ รู้แล้วว่าแฟนเรา
ก็สองขวบเนี้ยค่ะ
อ๋อก็ยังใช้เวลาอีกนะ
ประมาณ
ก่อนหน้านั้นในสองปีนั้นนะคือ
ไม่มีระแคะระคายเลย
เออไม่มีสัญญาณไม่มีความแบบ เอ๊ะอะอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
สองขวบถึงจะรู้ว่าเขาติดติดยาเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำงานแล้วตังค์ไม่เหลือ
ทำงานแล้วเงินไม่เหลือนี่เรามารู้ตอนไหน
ก็รู้ตอนทำงานค่ะ
เอาก่อนนั้นเขาไม่ได้ทำงานเหรอ
ทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นทำเกี่ยวกับ รถซ่อมรถเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นช่างซ่อมรถ
ตอนเป็นสามีภรรยากันยังไม่มีงานใช่ไหม
มีค่ะมีแล้ว
เหมือนไม่ได้ทำเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เลยการมีเงินบ้างเดี๋ยวไม่มีบ้างหรือไม่พอมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานประจำแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคุณอังทำอะไรตอนนั้นอายุสิบห้าสิบหก
ก็ ทำโรงงานค่ะ
เราทำโรงงานส่วนเขาทำไอ้ซ่อมรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของเขาก็
ค่ะ
ไม่ได้ประจำเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็คงมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ว่าเขาจะมีงานหรือเปล่าแบบนั้น
พอทำพอเขามาทำโรงงานถึงรู้ค่ะ
อืมอ๋อก็ย้ายมาทำโรงงานด้วยกันแล้วถึงรู้ว่า ว่าเอาเงินไม่เหลือเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฉันยังเหลือนี่เนอะทำไมเธอถึงแบบไม่เหลือแล้วอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันแบบนี้
จริงๆสองคนก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็สบายเหมือนกัน
ก็อยู่ได้
เนาะก็อยู่ได้
แต่เขาออกเขาไม่ทำเขาก็นอนอยู่บ้านประมาณปีหนึ่ง
เขาทำทำได้นานเท่าไหร่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะใช่ค่ะ
เขาเป็นคนไม่ขยัน
ไม่ค่ะนอนอย่างเดียว
ทะเลาะไหมฮะพอเขาเลิกออกจากงานทะเลาะไหมช็อตนั้น
ทะเลาะค่ะ
ทะเลาะใช่ไหม
ตอนแรกเราสังเกตเขาจากการที่เอ๊ะทำไมเงินไม่พอใช้ก่อน
ค่ะ
แล้วสังเกตจากอะไรอีกถึงถึงค่อยมารู้ว่าเพราะยาเสพติด
พฤติกรรมไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นอนเหรอฮะ
ใช่
ไม่นอนเวลานอนไงที่บอกนอนอย่างเดียว
ทำอะไรเขาทำอะไรตอนกลางคืนไม่นอน
นั่งเดินไปเดินมา
ในห้องเหรอ
ถูบ้านกวาดบ้านทำ
ตอนเขาเขาเล่นยาเนี่ยเขาเล่นเราเห็นไหมไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
คือเราไม่รู้เลย
ไม่รู้ค่ะ
สภาพร่างกายเขาเป็นยังไงก็ดูปกติดี
ค่ะ
เออแต่เขาแค่ไม่นอน
ใช่
แล้วเรารู้ได้ไง
อารมณ์ฉุนเฉียวไหม
ถ้าไม่ได้เล่นนะคะ
อืม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเสพยา
แล้วไปแบบฟันธง
ตรงไหน
ก็เหมือนเพื่อนมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ก็ได้เห็นเขายื่นอะไรให้กันเนี้ยก็เลย
อ๋อเห็นยื่นให้กัน
เห็นหลักฐานเลยเราก็เลยอ๋อไอ้ที่มันแปลกๆไอ้ที่เงินมันไม่พอใช้ไอ้ที่มันไม่หลับไม่นอนนี่มันเป็นเพราะอันนี้
ค่ะ
หมายว่าไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนคงไม่รู้แหละว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ก็ยื่นต่อหน้าเลยเห็นเห็นเลยอ๋อโอเคเพื่อนนึกว่าอยู่ด้วยกัน
แล้วแล้วอยู่อีกนานไหมจนมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ย
ก็สี่ปีค่ะ
สี่ปี
ปี
ที่เราแบบอะไรนะหอบลูกหนีอ่ะ
ค่ะ
สี่ปี
คือคือพอรู้ปุ๊บ
ก็
ได้คุย
แต่ว่ารู้ก็ยังไม่ได้เลิกนะคะก็ยังอยู่จนสี่ปี
แต่ว่าคุยไหมคุยกับเขาไหมว่า
คุยตลอดค่ะ
เราบอกเขาว่าไงคะ
บอกตลอดว่าต้องให้เลิกเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกต้องสกินนมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะ
ไม่รับปากไม่อะไร
ไม่รับปากไม่อะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ทำงานอยู่แล้วก็นอน
อย่างเดียวรับฟังอย่างเดียว
หนูกลับมาก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนอนใช้เราหยิบนู่นหยิบนี่
มีมีหนักไหมแบบเล่นได้เห็นเลยมีบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
แต่ไม่มีเล่นได้เห็นใช่ไหมแต่รู้ว่ายังเล่นอยู่
รู้ได้กลิ่น
ได้กลิ่นอ๋อได้กลิ่น
คุณอังเป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดี
พวกยานะมีกลิ่นเนาะ
ทำไมถึงตัดสินใจเร็วเลือกแฟนคนนี้เพราะอะไร
ตอนนั้นเด็กอะค่ะ
เขามีเขามีอะไรดีที่จะทำให้เราถูกใจที่เราต้องเลือกเขาเป็นแฟน
ตอนนั้นหนูก็ไม่ทราบพอมีแฟนหนูก็มีเขาเลยค่ะ
คือเขาจีบเรา
เป็นเพราะเพื่อนๆมีแฟนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าขอเบอร์เขามา
อ๋อเพื่อนมีแฟนก็เลยแบบเราก็ต้องมีบ้าง
เขาต้องเขาน่าจะเป็นคนหน้าตาดี
ก็ไม่ไม่ดีนะคะ
คือเหมือนซื้อกระเป๋าใบแรกอะค่ะคุณอา
ทำไมอะกระเป๋าใบแรก
เคยมีกระเป๋าก็ซื้อกระเป๋ามาใช้ดู
อ๋ออาจจะแบบไม่ได้สวยที่สุด
เออมันก็คือกระเป๋าใบแรก
ก่อน
แบบนั้น
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกด้วยเหมือนแบบเราแค่เออก็มีแฟนเฉยๆแต่เผอิญว่าเราไม่ได้ป้องกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีลูกไปเลย
คุณอังเป็นคนหน้าตาดีด้วยใช่ไหมสมัยเป็นวัยรุ่นนะ
เขาก็
เด็กยังเด็ก
ใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังแบบ
ตอนนี้ก็ยังหน้าตาดี
คนจีบมีคนจีบเยอะไหมตอนนั้นนะ
เยอะ
น่าจะมีโอกาสเลือกหรือว่ารอเวลาหน่อย
มีไหมตอนที่ก่อนจะมีแฟน
พี่ว่าไม่มี
มีคนจีบ
พี่ว่าคนนี้คนแรก
คนแรกค่ะ
พี่เข้าใจเลยเพราะว่าคนพอคนแรกปุ๊บอะเราจะรู้สึกแบบโหมันมันฟูมันฟูหมดอะมันแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
เลย
ใช่มันก็ซื้อเลย
เห็นแล้วซื้อเลย
ใช่เห็นเราซื้อเลยมายังไงก็ก็คนแรกที่จีบอะอยู่มาตั้งนานแล้วมัน
แล้วก็ไม่ได้ทัน
ช่วงวัย
ไม่ทันคิดไม่ทันคิดไม่ทันตั้งตัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะท้องนะเดี๋ยวจะนู่นจะนี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันถลายไปแล้วนอกรันเวย์ไปแล้วมันก็
ไปเลย
ต้องไปเลย
เอาแล้วตอนนั้นน่ะใช้เงินยังไงเลี้ยงลูกอ่ะ
ก็แม่เขาค่ะ
อ๋อแม่เขาให้
อ๋อแม่เขาเคลมมา
คนละแวกเดียวกันบ้านเดียวกันไหม
เขาอยู่วังน้อยหนูอยู่วิหารแดง
อ๋อวังน้อยอยุธยา
อยุธยา
วิหารแดงสระบุรี
อันนี้ก็ไปตรงอ่ะอันนี้บ้าน
อ๋อ
วังน้อยจะต้องเลี้ยวขวามาไกลหน่อยจากเอเชีย
เอ๊ะเจอกันตรงไหนนะคะแยกไหน
เจอแยกไหน อ้าวตอนนี้เราก็หอบลูกหนีเลย
คือเราตัดสินใจยังไงว่าเลิกแน่ๆอะไรทำให้เป็นแบบจุด ทำให้เราตัดสินใจเลย
ก็แบบไม่ไหวแล้วเพราะว่านอนอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยค่ะ
เพราะเขาไม่ทำมาหากินนี่แหละเนาะ
ใช่
แล้วนอนอย่างเดียว
หนัก
พาลูกหนีเลยแต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะค่ะหนูหนีเลย
กระชาก
กระชากหัวเลย
ตอนหนูนั่งรถแล้ว
แล้ว
ก็ต่อย
ต่อย
ต่อยเลยฮะ
ค่ะ
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ทีเด็ดลูกหนี้
เป็นอีกหนึ่งเคสที่ครอบครัวคนไทยต้องเลิกราเพราะยาเสพติด
เหมือนตอนที่คบกันก็ไม่รู้ว่าเขาอะ ติดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อุ้ยทำไมตังค์ไม่เหลือเลยทุกเดือนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อ๋อถึงรู้ว่าเขาติดยา ก็คอยบอกเขาว่าให้เลิกนะอะไรเงี้ยเออเขาก็ไม่เลิกหนูก็เลย กลับบ้าน
พาลูกหนีเลยแต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะค่ะหนูหนีเลย
บอกว่าจะไปบ้านย่าใช่ป่ะ
ค่ะหนูหนีไปหนูบอกว่าหนูไปบ้านย่าแต่หนูไม่ได้ไป
แต่จริงๆอยู่กับ
แล้วไปไหน
อยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ
อยู่กับพ่อ
อ้าวถ้าเกิดบ้านย่าแล้วเขาไปตามไปไม่ได้เหรอ
ไปไม่ถูกค่ะเขาไม่เคยไป
ไม่รู้จัก
แต่พอดีเขาโทรไปหาพ่อ
ค่ะ
แล้วพ่อจะบอกว่านอน
พ่อไม่รับมุก
ก็เลยมาตามถูก
ใช่
พ่อไม่รู้ไง
พอเขาตามมาถึงข้างไง
ก็หนูนอนอยู่เขาก็เตะหลังเลย
เตะหลัง
ใช่
แรงไหมฮะ
แรงค่ะหนู
ธรรมดาเขาเคยเตะเราไหม
ไม่เคยค่ะ
แฟนเป็นนักมวยป่ะเนี่ย
แล้วไงต่อ
แล้ว
แล้วทำไง
ก็ถึงวางแข้งเลย
ก็ บอกแม่ค่ะว่าเขามาอะไรเงี้ย
เออ
ว่ามาเตะหนูนะเออ
อืม
เพราะบอกว่าให้แยกทางกันก่อน
อืม
เขาก็ พอหนูจะขึ้นรถไปไปกับแม่ไงค่ะไปแจ้งความว่าเขามากับเพื่อนเขา
เออ
เขาก็กระชากหัวแล้วก็ต่อยหัวอีก
แม่กำลังจะพาไปแจ้งความนะว่าเขามาทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
เออกระชากกระชากหัวเลย
ตอนหนูนั่งรถแล้ว
กระชากลงมา
ค่ะแล้วก็ต่อย
ต่อยก็คือทำร้ายร่างกายเลยเต็มที่เลยอ่ะใช่ไหม
ต่อยเลยฮะ
ค่ะ
ต่อยโดนไหมฮะ
ก็โดนที่หัว
ตอนนั้นใครอยู่บ้าง
แม่เรา
มีแม่มีมีป้าค่ะแล้วก็ลูก
โอ้
แต่ตำรวจก็บอกว่าเรื่องเรื่องครอบครัว
ค่ะเขาก็มาแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องครอบครัว
คุณตำรวจ
อุ้ย
บอกเรื่องครอบครัวเรื่อง
คุณตำรวจมันก็ต้องช่วยเคลียร์ไหมตรงนี้คุณนะ
เราพอมาถึงปุ๊บก็เล่าให้ฟังปุ๊บเป็นเรื่องครอบครัวเลย
ค่ะ
แล้วเขากลับเลย
กลับค่ะ
เฮ้ย
เจ็บตัวฟรี
คนก็ไม่ยุ่ง
เขาไม่ยุ่งเขาบอกว่า
คุณตำรวจมันเป็นเรื่องครอบครัวไม่
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาอยู่บ่อย
ๆมาค่ะมาตามแต่หนูก็หลบ
แล้วทำร้ายร่างกายเราตลอดเลยไหมคะทุกครั้งที่มาไหม
ก็หนูแอบ
เอาก็แอบเลยเราไม่
มาหาลูกไหม
มาไปหาที่ลูกที่โรงเรียนค่ะ
ไม่เขาเอาลูกไปเลยจากโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขามาอุ้มลูกไปจากโรงเรียน
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจว่าเขามาเอาลูกนะตำรวจเก่าก็บอกว่า หมดเวลาแล้วเพราะว่า
อะไรให้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วก็คนละเขตด้วยค่ะ
เขตของโรงเรียนกับเขตของสสเอ่อสพสพคนละที่กัน
เขตของบ้านแฟนค่ะ
เขตของบ้านแฟนกับโรงเรียนกับบ้านเราคนละ
คนละเขตสถานี
ที่กัน ก็คือ
ก็เลยไม่ได้
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
ก็เหมารถข้างบ้านไปค่ะ
ไปเลยไปตามลูกกลับ
นี่ก็ไปวังน้อยเหรอไปที่ไหนไปวังน้อยอ่ะ
ไปเอาลูก
ไปลุยเอง
ก็ไปพ่อแม่เขาก็ถือมีดออกมา
สามีเหรอแฟนนะ
สานี่แม่
อ่า
แม่หนูอะค่ะ
อ่า
ใช่แต่แม่เขากันไว้
อ่าและ
แม่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่เขากันไว้
แล้วให้เราเอาลูกมา
ค่ะ
แล้วนี่ก็ขาดกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็
ตอนนั้นลูกน่าจะประมาณสี่ขวบ
ใช่ค่ะใช่
สี่ขวบใช่ไหม
แล้ว
ก็ลูกก็อยู่กับเขาไงเขาไปเอาลูกกลับมา
ถามนิดนึงถ้าไม่มีแม่เขามากันอ่ะคิดว่าเขาแทงไหม
น่าจะแทงนะคะ
โอ้โห
อ๋อหลังจากวันนั้นก็เลยขาดเลย
ขาดเลยค่ะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอ
เพราะว่าคิดว่าแม่เขาน่าจะพูดด้วยแหละ
ใช่
บ้าน
เขาน่าจะไม่ไหวแล้ว
แม่เขาคงบอกว่าหยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
คือแม่เขาน่าจะเป็นแบบ
ใช่
ใหญ่อะใหญ่อะใน
เพราะไม่งั้นเขาไม่น่าจะหยุดไงแต่คิดว่าที่บ้านเขาน่าจะแบบ
ค่ะ
แล้ววันนี้ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้สิบห้าค่ะ
สิบห้าแล้ว
เขาจำ
โตแล้วเนอะ
สิบปีมาแล้ว
เขาจำเรื่องราววันนั้นได้ปะ
แต่ตอนที่เขาทำเขาก็บอกว่าทำแม่ทำไมอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ
อ๋อคือคือพอ
พอรู้เรื่องแล้วเนอะ
จำภาพได้บ้างแต่ว่าไม่ไม่เข้าใจเรื่องราว
ใช่
สี่ขวบ
เอาแล้วแล้วแล้วพ่อมาเจอลูกบ้างไหมที่ไม่ติดต่อลูกเลย
มีติดต่อมาตอนป สี่ ค่ะแค่นั้น
มามา
สิบขวบ
มามาเจอเฉยๆเหรอคะ
มาซื้อชุดนักเรียนให้รอบเดียว
ก็สี่ห้าปีประมาณนั้น
หลังจากนั้นพอ
ก็
พอขาดกันแล้วเนี่ยอีกนานเท่าไหร่แล้ว
มีแฟนใหม่
อ่าเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งเจอ
ค่ะ
แล้วคุณอยู่โสด
ก็โสดมานานเลยอะสิตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดปีนะคะ
สามสิบเอ็ดปีนี้
ค่ะ
เลิกตอนยี่สิบยังสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบ
โหก็เป็นโสดมาแบบกี่ปีสิบกว่าปีเกือบเกือบยี่สิบปีเลยนะ
หูทำไมเจน
อะไร
เราก็จะเจริญรอยตามเราจะหูทำไม
สิบปี
โสดมาสิบปีสิบปี
โสดประมาณสิบปี
หูทำไมตื่นเต้นเพื่อ
โสดสิบปีประมาณนั้นเก้าปีแปดเก้าปี
ใช่ไหมเจนสิบปีป่ะ
ยังยัง
ยังเหรอ
หนูหนูหนูใช่ไหม
ยังมีเวลาครับ
อุ้ยจี้ใจจี้ใจจี้ใจ
แอนบอกยังมีเวลา
แอนบอกมีเวลา
น้องเจนยังมีเวลา
เดี๋ยวเขาวิ่งออกห้องส่งไปทำไงพี่อย่าไปถาม
พี่ไปตามเอง
โอ้ไปตามเอง รู้ก่อนงานสองวันว่ามีแค่ห้าพันพ่อแม่เราเขามีปฏิกิริยาไงไหม
หนูไม่ได้บอกหนูไม่กล้าบอก
ถ้างั้นที่เรากู้มาสี่หมื่นแม่ก็ไม่คืนถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
เกือบสิบปีที่โสดแล้วมาเจอได้ยังไงคะคนที่สองนี้
ไปเจอกับเพื่อนค่ะ
อีกแล้ว
ใช่
เพื่อนแนะนำอีกแล้ว
เพื่อนคนเดิมหรอไม่ใช่แล้ว
คนละคน
ใช่แล้ว
เพื่อนชมแล้ว
รอบ รอบนี้เรามีการแบบว่า ตั้ง แบบสเปคหรือคิดอะไรยังไงว่าเอ๊ะต่อไปฉันจะต้องเลือกผู้ชายแบบไหนแบบอะไรแบบนี้มั้งไหมคะ
คิดว่ามันจะมีคู่อีกอ่ะ
เออไม่มี
ค่ะ
หลายๆเหมือนเดิม
ก็ชอบ
เป็นผู้ใหญ่
ไม่เราช่วงช่วงเกือบสิบปีนี้เราไม่มีใครมาจีบ
มีค่ะ
มีต้องมีแหละแต่ไม่แต่ไม่ชอบ
ก็มีคุยมั่งค่ะ
มีคุยบ้างเล็กน้อย
คุยแต่ว่าไม่
แล้วคนนี้คนนี้อายุพอๆกันไหม
คนนี้อายุยี่สิบห้าค่ะ
เด็ก
เด็ก
กว่า
เด็กกว่า
เด็กกว่า
หก
เราสามเอ็ด
ว้าวว้าวแล้วไงแล้วไง
จีบนานไหมฮะอันนี้
จีบไม่นานค่ะ
เขาจีบเราหรือเราจีบเขา
ก็ เขาจีบ
เขาจีบ
ใช่
ทำไมถึงเลือก
ทำไมถึงชอบเพราะอายุน้อยกว่า
เห็นเขาทำงานดีค่ะ
ขยัน
เขาขยันตั้งแต่ทำงาน
เขาทำอะไรฮะงานเขางานทำอะไร
เป็นโรงโรงงานค่ะ
ทำโรงงาน
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับ
ตอนนั้นเป็นเขาทำอยู่คอตโต้เป็นซับแล้วแล้วหนูทำอยู่โตโต้
อ๋อ
สุขภัณฑ์สุข
แล้ว
ภัณฑ์ใกล้กัน
เขาเป็นซับแล้วหนูก็เลยชวนเขามาทำที่โตโต้ด้วยกันเพราะเป็นพนักงาน
ผมก็
ย้ายค่ายย้ายค่าย
โอเค
ย้ายค่ายย้ายค่าย
อ๋อคือ
เป็นย้ายค่ายมา
ผลิตสุขภัณฑ์เหมือนกันแต่ย้ายค่ายมา
เหมือนกันย้ายค่าย
ได้เป็นพนักงาน
พอเราเป็นแฟนกันจะได้ย้ายค่ายมาอยู่ร่วมกัน
โอเคได้คุยกันรู้เรื่องหน่อย
เจอกันง่ายขึ้น
ไม่เป็นไม่เป็นคู่แข่ง
หนองแคป่ะ
ค่ะหนองแคค่ะ
ใช้เวลานานไหมฮะถึงจะได้มาอยู่ด้วยกัน
ห้าหกเดือนค่ะ
ใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะ แต่งงาน
พอดีหนูเขาอยู่บ้านหมอแล้วหนูก็เลยชวนเขามาอยู่ห้องเช่าด้วยกันค่ะเพื่อจะไปทำงานไปกลับอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยกัน
ใช่ค่ะก็เลยขอพ่อกับแม่ออกไปอยู่ห้องเช่าบอกว่าขอออกไปอยู่ห้องเช่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาคุยให้นะ
ค่ะ
แล้วลูกอะลูกอยู่กับ
ลูก
ยายตากับยาย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องผูกข้อไม้ข้อมือก่อนที่จะไปอยู่ด้วยกันได้แบบนี้
คนนี้ก็พ่อแม่รับรู้แต่ทีแรกเลย
ค่ะใช่
เราบอกเขาว่าเราจะ ให้ใช้เงินสามหมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินมาสามหมื่น
เราก็เข้าใจว่าเขาน่าจะมีเงินเก็บแบบ
เพราะว่าคุยกับพ่อเขาแล้วพ่อเขาตกลงโอเคอย่างเงี้ยค่ะก็มาคุยกันหมดแล้วค่ะที่บ้าน
อ่ะพ่อเขาโอเคแล้ว
ทางฝ่ายนู้นมาคุยแล้วค่ะ
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเรียบร้อยหมดปุ๊บถึงวัน
มีมาห้าพันค่ะ
วันวันงานเลยนะ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะก่อนหน้างานอะว่าสามหมื่นเนาะสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
สองสองวันสามวัน รู้ว่ามีแค่ห้าพันค่ะ
รู้ก่อนงานสองวันว่ามีแค่ห้าพัน
ยูเทิร์นได้ไหมยูเทิร์น
แล้วไงแล้วเราต่อรองกลับ
ไม่ทันแล้ว
ก็ ก็
มันเหมือนมัดมือชกถูกไหมเพราะข่าวเคยบอกไปหมดแล้วญาติเยอะ
เชิญอะไร
ถอยไม่ได้แล้ว
แล้ว
กู้นี่เรากู้คนเดียวหรือ
กับแฟน
ร่วมกันกู้
กับแฟนด้วย
กับแฟน
สามหมื่นที่วางแผนไว้นั้นเป็นค่าอะไรบ้าง
เป็นค่าผูกแขนค่ะ ผูกแขนให้แม่
สินสอดอ่ะ
สินสอดให้แม่
คือสินสอดแหละสินสอดแหละ
แล้วงานเลี้ยงล่ะ
ซึ่งสินสอดให้แม่แม่ก็จะเอาเงี้ยมาจัดงานเลี้ยงป่ะหรือว่าอะไร
ก็แทบหมดแล้วน่ะ
มีงานเลี้ยงด้วยป่ะครับ
มีกินค่ะมีทำกับข้าวให้
ก็เลยต้องเผื่อไปอีกหมื่นห้าใช่ไหม
หมื่นหนึ่งค่ะ
หมื่นหนึ่ง
เป็นสี่หมื่นค่ะ แต่ว่าหนูทำงานใช้หนี้เขาไปแล้วหมื่นหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วพอรู้ว่าห้าพันน่ะเหลือแค่ห้าพันอ่ะพ่อแม่เราเขามีปฏิกิริยาไงไหม
หนูไม่ได้บอกหนูไม่กล้าบอก
ไม่ได้บอกเราก็ไม่กล้าบอกเขาบอกเราก่อน เราก็อ้ำอ้ำอึ้งแต่ว่า
รู้กันเอง
ถ้างั้นที่เรากู้มาสี่หมื่นก็คือสามหมื่นแล้วก็วาง
ไปกู้มาให้เขาแล้วก็วางไว้ทำพิธี
ใช่ค่ะทำพิธี
แล้วก็แม่เราก็ไม่บอกแม่เพราะนั้นแม่ก็ไม่คืนถูกป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละปัญหาคือถ้าเราบอกแม่
แม่
แม่
ก็จะได้
มันไม่ใช้หนี้ได้
แต่ว่า
แต่กลัวแม่ไม่ให้แต่ง
หาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
แต่มันก็หมื่นนึงอะที่น้องกู้มาเพิ่มอย่างนั้น
แต่เขากลัวแม่ไม่ให้แต่งหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ไม่ได้กลัวตรงนั้น
เป็นคนเก่ง
นั่นแหละจริงๆอ่ะปัญหา
หน้าเป็นตาไง
เออน่าจะบอก
คือเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะพี่จะบอกให้เขาเช่าสินสอดกันเลยนะ
มีอาชีพเช่าใช่
เช่าเงินน่ะจะเอากี่ล้านน่ะเอาเงินสดวางไว้อะน้องเจินเอาทองแท่งกี่บาทอ่ะเดี๋ยวนี้
อันนี้กำลังแนะนำให้ไปเช่ากันเหรอ
จริงๆแต่ว่าเราต้องบอก
ถ้าเกิดว่า
ผู้หญิงไว้ว่าต้องคืนนะเว้ยไม่ใช่เอาไปหมด
แต่แต่ใจหนูอะที่ให้
ต้องรู้ความจริงต้องบอกความจริง
แต่ใจหนูที่ให้แม่ไปอะค่ะจะเพื่อจะไปให้แม่ทำหลังคาบ้านค่ะ
หนู
เพราะว่าหลังคามันรั่ว
อ๋อทำหลังคาบ้าน
ใช่
หนูตั้งใจจะให้แม่อยู่
ใช่ค่ะใช่
งั้นก็อีกเรื่อง
เราก็อยากจะให้ด้วย
แต่ไม่ได้บอกเขา ว่า
ว่ากู้มา
มายังไง
ค่ะ
โอเคก็ได้แต่งสมใจวันนั้น
พร้อมกับได้ได้ได้ทั้งสามีแล้วก็ได้หนี้มาด้วยก้อนแรกสี่หมื่น
แถมหนี้มาเลย
แล้วคุยกับแฟนไหมว่าก้อนนี้ต้องช่วยกันนะ
คุยค่ะเพราะว่าเขาก็รู้ค่ะ
เขาก็รู้เนาะ
ไปด้วยกัน
เขาตัวต้นเหตุ
มาอยู่ด้วยกัน
ไม่วิกฤตไงคือทุกอย่างเนี่ยพี่ว่าคุณคุณคุณอังทำมาทั้งเรื่องอะไรจัดการตัวเองเนี่ยไม่วิกฤตแต่วิกฤตก็คือตอนท้องแล้วมีลูกนี่แหละ
แล้วน้องไม่สบายเนาะคนนี้อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่มีท้องคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
แล้วก็มีน้อง
ค่ะ
ช่วงที่ท้องหรือว่าก่อนหน้านั้นเรามีปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพไหม
ไม่มีค่ะเป็นโควิด
ติดโควิด
แล้วก็กินยาเราไม่รู้ว่าท้องค่ะ
อืม
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ตอนที่ผ่าเปิดหน้าท้องนั่นคือน้องอายุกี่วันคะ
วันหนึ่งค่ะ
วันเดียวปุ๊บผ่าต้องเปิดเลยใช่ไหมเขาต้องถ่ายเลย
เปิดหน้าท้อง
แล้วเสร็จแล้วไส้เลื่อนอีกใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ผ่าไส้เลื่อนอีกค่ะ
ว้า
ส่งตัวไปรักษาที่กรุงเทพแล้วเขาผ่าไตที่บวมออกให้ค่ะแล้วก็ ให้ท่อปัสสาวะเอามาไว้เปิดไว้ตรงหน้าท้องอีกค่ะก็เป็นสอง
ต้องฉีดยา
อ้าว
ถุง
อ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสองถุงสำหรับขับถ่าย
ก็ต้องฉีดต้องรอรอ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ส่งไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่ะเรื่องตรง
กระดูกสันหลัง
ตรงก้นน้องมีบวมๆ
ฮะ
เหมือนถุงถุงเยื่อหุ้มกระดูกสันหลัง
โอ้
บวมค่ะ
โอ้โห